สวัสดีครับท่านฟังที่รักทุกท่านครับ ผมเว้นช่วงนะครับเมื่อวานหลังจากที่ นั่งลุ้นนะครับการแถลงการของ องค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตยนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ายินดีนะครับที่วันนี้เราได้ปรากฏมีผู้กล้านะครับ เป็นนักการเมืองที่ได้อุทิศตัวเองไม่ยอมสยบ กับอำนาจ ของเผด็จการทหารแล้วก็เครือข่ายของอำมาตย์นะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาประกาศ นะครับในภาษาที่ ฟังแล้วเราก็เห็นได้ว่ามีเจตนารมณ์ที่ดีนะครับกับบ้านกับเมืองชัดเจน แล้วก็ดูเหมือนว่าท่านจารุพงษ์เรืองสุวรรณนั้นนะครับท่านได้ประกาศลาออกจากพรรคเพื่อไทยเพื่อมาต่อสู้ได้อย่างเต็มที่โดยที่สลัดคราบของการเป็นนักการเมือง แล้วก็การสังกัดพรรคเพื่อไทย นะครับส่วนสายสัมพันธ์กับคุณทักษิณชินวัตรนะครับ ฐานะคนรู้จักกันนั่นก็คงจะมีอยู่เป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าท่านได้ประกาศว่ามาครั้งนี้สู้เพื่อประชาชน นะครับสู้เพื่อหลักการประชาธิปไตย สู้เพื่อหลักสิทธิมนุษยชน <coughs> นะครับซึ่งก็เป็นความชอบธรรมนะครับ ที่สามารถจะทำได้แล้วก็ ทราบว่ามีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกด้วยนะครับ มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลก เพียงแต่ว่าจะไม่ปรากฏตัวเพราะว่าในภาวะอย่างนี้นั้นนะครับคนที่สู้ก็อาจจะกลัวว่าจะมีอันตรายกับครอบครัวหรือกิจกรรมบางอย่างนั้นไม่จำเป็นต้องประกาศตัวนะครับก็มีคนประกาศตัวนะครับท่านจารุพงษ์เป็นเลขาธิการใหญ่ แล้วก็คุณจักรภพนั้นเป็นผู้เป็นเรียกว่าเป็นเลขาธิการนะครับช่วยงานคุณจารุพงษ์นะเป็นเลขานุการนะ ก็คงจะช่วยเหลือในเรื่องภาษาอังกฤษนะครับอย่างนู้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่ากลุ่มนี้เขาจะทำอะไรอย่างไร นะครับ กระแสนะครับเท่าที่ดูนั้นได้รับกระแสตอบรับจากพี่น้องอย่างมากและผมเองคิดว่านะครับเราก็คงจะต้องช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับสำหรับผู้กล้าที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ประกาศตัวนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการประกาศสู้กับคสช.เวลานี้เนี่ย นะครับมันแกล้งแน่นอนนะครับทรัพย์สมบัติอะไรที่อยู่ในเมืองไทยญาติมิตรนะ ต่างๆเนี่ยก็คือกลับประเทศไทยไม่ได้อีกไม่รู้จะเท่าไหร่นะครับจนกว่าคสช.แล้วก็เผด็จการนั้นจะหมดไปจากประเทศไทยนั่นแหละถึงจะได้กลับบ้านซึ่งนะเป็นการตัดสินใจที่ยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับคนที่จะสู้เมื่อท่านมีความกล้าอย่างนี้นะครับแล้ววันนี้เราเหลือนักการเมืองแค่ คนเรียกว่านะตัวหลักๆที่เป็นที่พึ่งได้ นะครับก็คือ ท่านจารุพงษ์นี่แหละ นะครับ ก็ แต่เชื่อว่านะครับในอนาคตข้างหน้านี้ก็คงจะมีนักการเมืองเข้ามานะครับเข้ามาช่วยเหลือ ผมก็นะอยากจะฝากไปทางนะครับองค์กรนี้นะครับท่านเป็นความหวังของประชาชนนะครับ พวกเราก็จะเชียร์ท่านเต็มที่นะครับจะสู้เต็มที่ แต่วันนี้ท่านต้องฟังเสียงประชาชนให้ชัดๆนะครับ เขาเข้าใจแล้วว่าการไปอยู่ในระบอบอย่างเดิมเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องที่เข้าไปแล้วก็เจอทางตัน นะครับไม่มีทางที่จะ สามารถสร้างให้เกิดประชาธิปไตยหรือทำความดีได้ นโยบายต่างๆนะครับถูกเขาปิดกั้นหมด นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอำนาจอธิปไตยนั้นก็เห็นชัดเจนว่าเขายึดเนี่ย ทำลายแล้วก็ยึดได้อย่างง่ายดายนะครับอย่างง่ายดายทั้งอำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ การสู้ครั้งนี้นะครับถ้าสู้เพื่อหวังจะให้มีการเลือกตั้งแค่นั้นนะครับ แล้วก็เลือกตั้งไปอยู่ในกรอบเดิมหรือกรอบที่นะอีกฝั่งหนึ่งนั้นเขาเป็นคนเขียนไม่ว่าเป็นตัวรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือว่าการนะ เลือกตั้งในเงื่อนไขที่มันไม่เป็นประชาธิปไตย ตัดสิทธิ์ตัดอำนาจของประชาชนนั้น การที่ท่านสู้ไปเพื่อหวังว่าเอายังไงก็นะหยวนหยวนยอมยอมแล้วก็ไปอยู่ในกรอบเดิมอีกที่ประชาชนนะครับก็ได้เลือกนะครับแต่ว่า อำนาจจริงๆแล้วไม่สามารถจะรักษาไว้หรือว่าทำเพื่อประชาชนได้ยังมีคราบมีกลไกมีกรอบอำนาจมีเครือข่ายแล้วก็วัฒนธรรมกฎหมายที่ยังเอื้อให้กับระบอบ เผด็จการอีกเนี่ย <coughs> นะครับ นานเข้ามันก็จะเกิดการเสื่อมนะครับพี่น้องประชาชนจะตั้งคำถามว่าเอานี่มาอีกแล้วเหรอนะครับถ้าดีทีเหลวหรือเปล่านะครับ มันจะสู้เพื่ออะไรนะเราก็ดู6ข้อพี่น้องลองอ่านดูผมนั่งฟังอย่างวินิจวิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนก็ประกาศชัดเจนเสรีภาพเสมอภาคนะครับสันติภาพ ที่ในนามของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนผมยินดีสนับสนุนการเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือถ้าท่านร้องขอมาเนี่ยเต็มที่ก็เพราะว่าท่านได้ยึดถือหลักของ สิทธิมนุษยชน แล้วก็ หลักสันติอหิงสาซึ่งเป็นสิ่งที่มันถูกกฎหมายนะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ หมายถึงที่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยินดีที่จะนะช่วยสานเครือข่ายนะส่งเสียงเป็นตัวประสานให้กับพี่น้อง นะครับก็ผมก็อยากให้พี่น้องช่วยกันพิจารณาช่วยเหลือนะครับทีมงานของ คุณจารุพงศ์นะครับแล้วก็คณะนะครับ ก็คงจะมีแนวรบด้านต่างๆนะครับแล้วก็หลายเรื่อง เท่าที่ผมฟังนะครับจากการแถลงข่าวแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ได้รับเข้ามาเนี่ยเป็นลักษณะของการ สร้างเครือข่ายจริงๆนะมันไม่เป็นองค์กรเป็นองค์การนะครับแล้วองค์การที่ว่านี้นะครับมันเป็น network นะครับมันเป็นเครือข่ายที่มีอยู่หลายระดับนะครับ เครือข่ายมีอยู่หลายระดับแล้วก็แต่ระดับนั้นนะครับสามารถจะมีอิสระของตัวเองในการที่จะ ดำเนินกิจกรรมเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ใหญ่นี้การที่มันเป็นเครือข่ายระดับโลกเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ การจัดการจะลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่อยู่ในที่ต่างๆนั้นก็ต้อง นะไปอ่าน6ข้อแล้วก็ตีโจทย์ออกมาให้ดีว่าเป็นเรื่องที่จะต้อง ช่วยกันนะครับใครทำอะไรอยู่ตรงไหนได้ต้องช่วยกันทำถ้าได้รับการประสานงานไปพี่น้องก็ต้องนะถือว่าดูว่าถ้ากิจกรรมเขาไม่หน่อมแนมเหมือนเดิมนะครับไม่มีการพาไปอยู่ในจุดที่ ไม่ไปถึงไหนแล้วก็สิ้นเปลืองไม่คุ้มค่าเนี่ยนะครับพี่น้องก็ต้องช่วยกันแล้วก็ถ้ามันมีอะไรที่พี่น้องมีความเห็นสนับสนุนเขาได้ส่งเสริมเขาได้แนะนำเขาได้ก็ต้องถือว่าต้องช่วยกันนะครับงานนี้ต้องช่วยกัน นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับผมก็อยากจะบอกพี่น้องไว้ว่าคณะนะเครือข่ายหรือว่าขบวนการ ราษฎรเพื่อเสรีไทยนะผมใช้คำนี้นะจริงๆก็คือพวกเราที่เป็นเสรีไทยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่มีใครรู้จักไม่สามารถจะเข้าไปอยู่ในองค์กรใหญ่เพราะไม่ใช่คนเด่นคนดังคงไม่มีใครเรียกเขาไปร่วมประชุมหรืออะไรยังไงเนี่ยนะพี่น้องก็อย่าได้น้อยอกน้อยใจนะผมเองไม่ได้สนใจในเรื่อง นะการที่ต้องเข้าไปมีชื่อนะปรากฏเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่ได้สนใจเราเป็นเสรีไทยเราส่องกระจกเรารู้ว่าเราเป็นคนไทยคนหนึ่งซึ่งน่าจะเห็นด้วยกับ6ข้อที่เขานำเสนอ เมื่อเราเห็นด้วยนะครับเราก็ต้องช่วยเขา นะครับแต่ขณะเดียวกันนะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องตามเขานะครับตลอดนะครับ เราสามารถจะตั้งองค์กรของเราเพื่อเสริมอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยอุดมการณ์นั่นแหละคือผู้นำสูงสุด นะท่านจารุพงษ์ท่านก็ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยทำให้ความพยายามต่างๆเนี่ยมันมารวมกันนะเป็นศูนย์กลางมันมีอุดมการณ์มันมีพลังมันเป็นเครือข่ายนะครับ นี่แต่ว่าเวลาถึงตอนปฏิบัติงานนั้นเราจะรอให้เหมือนกับว่าเมื่อก่อนนปช.สั่งเพื่อไทยสั่งเนี่ยมันไม่พอแล้วประสบการณ์ก็รู้แล้วว่ามัน นะไม่ประสบความสำเร็จแล้ววันนี้เป้าหมายเราใหญ่นะครับไม่ได้อยู่แค่ให้เลือกตั้งแล้วก็เอาเพื่อไทยกลับไปเพราะวันนี้เพื่อไทยก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับเข้าไปในชื่อเพื่อไทยอีกหรือไม่นะครับ นะงานนี้ ก็คงจะต้องนะให้พี่น้องเข้าใจความจำเป็นทางประวัติศาสตร์พันธกิจสำคัญนะในห้วงยุคของพวกเราที่ต้องช่วยกันในการนะทำให้เกิด การเปลี่ยนแปลงที่ประเทศชาติจำเป็นจะต้องให้เกิดขึ้นเพื่อที่ว่าลูกหลานนั้นนะครับจะได้ มีอนาคตที่ดีกว่าเท่าที่เป็นอยู่นะครับถ้าเราไม่ต่อสู้แล้วเราทิ้งมรดกบาปตรงนี้ให้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเราคงจะอายลูกอายหลานนะครับ แต่ว่าคนรุ่นเรานั้นนะ ช่างนะแย่เหลือเกินนะครับเผด็จการมันซ่อนรูปมานานพอมันโผล่ปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าเราเนี่ยแทนที่จะชนะนะตามยุคสมัยเนี่ยปรากฏว่าโดนเข้าต้อน นะครับ แต่นะผมเชื่อมั่นนะครับว่าตอนนี้พลังพี่น้องประชาชนทั้งที่ประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนั้นขานรับแนวทางขององค์กร ในเรียกองค์การนะองค์การเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย อันไหนเราช่วยกันได้เราก็ช่วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเป้าหมายเนี่ยวันนี้เขาเพิ่งออกตัวนะครับ เขาจะออกหัวออกก้อยนะขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่เหลาลงไปเป็นบ้องกัญชาหรือไม่หรือว่าสิ่งที่เขาแสดงออกนั้นนะครับ มันเป็นลักษณะนะเปิดเผยตรงนี้เนี่ย ข้อความที่ออกกับใจความลึกๆกับการกระทำแล้วก็ผลลึกๆที่จะเกิดขึ้นนั้นนะครับเราก็ต้องให้เวลาเขาเพื่อพิสูจน์ตัวเองนะครับผมเองก็จะไม่ตัดสินแต่บอกเลยว่าพวกเรานั้นประชาชนนะครับไม่เอาระบอบ เผด็จการทหารแล้วก็เผด็จการราชาธิปไตยอำนาจกษัตริย์นั้นจะต้องมาอยู่เท่ากับประชาชนอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะครับ เป็นคนเหมือนคนทั่วไปไม่มีใครใหญ่กว่าใครไม่มีใครห้ามฟ้องร้องนะครับทำผิดก็ต้องรับโทษแต่ว่าไม่ใช่นะมันก็ต้องมีการปกป้องบ้างนะครับตามความเหมาะสมนะครับ เหมือนมนุษย์ทั่วไปอย่างเช่นเรื่องการหมิ่นการอะไรทั้งหลายเนี่ยมันก็มีนะครับมันก็มีกฎหมายที่คุ้มครองอยู่แต่ว่าจะไม่มีถึงขนาดว่านะครับต้องเป็นเทวดาแล้วก็แตะต้องไม่ได้อย่างนั้นนะอันนี้คือประชาชนนะไม่เกี่ยวกับองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและก็ประชาธิปไตยนะ ประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องมีเทวดาไม่มีกษัตริย์เป็นประมุขที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นกษัตริย์ที่เป็นสัญลักษณ์ว่าสังคมไทยมันเคยมีกษัตริย์มาอ้าวถ้าจะอยู่กันแบบปกตินะเหมือน ญี่ปุ่นเหมือนนะครับอังกฤษเนี่ยมันก็อยู่กันได้ประชาธิปไตยกับกษัตริย์เนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าจะต้องไม่อยู่ด้วยกัน แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยจริงๆต้องยอมรับหลักการอย่างหนึ่งนะว่าถ้าประชาชนไม่เอานะ กษัตริย์ประเทศไหนก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ คุณไม่สามารถจะอ้างความเป็นเทวดาซึ่งมันพิสูจน์ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าประชาชนไม่เอาวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ย นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะไม่มีกษัตริย์ แต่ว่ามันไม่ใช่สาระที่พูดกันวันนี้วันนี้เราพูดกันเรื่อง หลักการประชาธิปไตยนะครับอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนนะครับ เมื่อเป็นของประชาชนก็ต้องถูกใช้โดยประชาชนแล้วก็ นะครับ ผลประโยชน์ต่างๆก็ตกอยู่ที่ประชาชนแล้วก็หลักการประชาธิปไตยนะครับทุกอย่างนะทั้งหมดมันก็ต้องรวมกันมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเสียงของประชาชนคือเสียงสวรรค์เสียงสูงสุดนะครับที่จะ บ่งบอกถึงเจตนารมณ์นะของการให้ผู้มีอำนาจไปใช้อำนาจแล้วก็บริหารประเทศเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน นะครับ มันก็มีหลักการของแน่นอนจะรู้ได้ไงว่าประชาชนทั้งหมดเนี่ยมีเจตจำนงอย่างไรก็ต้องผ่านประชามติหรือฉันทามติของพี่น้องประชาชนแล้วจะรู้ได้ไงว่าส่วนใหญ่เห็นอย่างไรก็ต้องอาศัยเสียงส่วนใหญ่แล้วก็ผ่านการเลือกตั้งหรือขบวนการที่เป็นที่ยอมรับได้ตามหลักสากลว่าเป็นกระบวนการตรวจสอบหาเสียงส่วนใหญ่หรือฉันทามตินะครับของพี่น้อง ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริงทหารจะมายึดอำนาจไม่ได้จะอ้างความนะ อ้างความมั่นคงของชาติแล้วก็ไปเหยียบย่ำสิทธิเสรีภาพซึ่งเป็นของประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดไม่ได้นะครับทหารที่กินเงินเดือนประชาชนนะครับมียศต่ำกว่าตัวแทนของประชาชนซึ่งเป็นรัฐมนตรีแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐบาลจะมาทำกลางอย่างที่เป็นอยู่ไม่ได้ตุลาการนะครับต้องผูกโยงกับประชาชนไม่ใช่ขึ้นมาแล้วมีอำนาจล้นฟ้านะล้มได้ทุกสถาบันเป็นไปไม่ได้ครับอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยเราเป็นอย่างนี้เป็นเพราะผูกโยงกับความศักดิ์สิทธิ์ความรักนะในสถาบันกษัตริย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป้าหมายวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ย ถ้าไม่จำกัดอำนาจพระราชอำนาจของกษัตริย์นะครับ ไม่มีทางแก้ปัญหาได้ นะครับจะต้องล้มระบอบเผด็จการซึ่งนะครับอาศัยอำนาจของราชาธิปไตยเนี่ยนะครับลงไปแล้วก็สร้างหลักการประชาธิปไตยเมื่อพูดถึงหลักการประชาธิปไตยไม่เกี่ยวคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับคุณจารุพงษ์ไม่เกี่ยวกับนักการเมืองนักต่อสู้เคลื่อนไหวคนใดทั้งสิ้นเป็นเรื่องหลักการวันนี้เนี่ยให้พี่น้องถือซะว่าเรามีพันธกิจร่วมกันนะครับคือตรงนี้แหละนะครับจะสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ ล้มล้างสิ่งที่มันชั่วร้ายถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับอุดมการณ์นี้ เราก็ช่วยกันครับวันนี้อาจจะมีนะกลุ่มองค์กรเสรีไทยตรงนี้นะหลายคนก็ยังลังเลช่วยไม่ช่วยดีบางคนตรงข้ามซะเลยนะชอบเผด็จการทหารมากกว่านะแล้วคิดว่าคุณจารุพงษ์เนี่ยยังไม่ก้าวพ้นดร.ทักษิณและพรรคเพื่อไทยบางคนก็เกลียดพรรคเพื่อไทยอยู่เกลียดน้องปูอยู่อะไรอยู่เนี่ยนะ ต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ถ้าอุดมการณ์เขาแน่วแน่จริงๆสิ่งที่เขาทำมันปรากฏชัดเจนนะครับสมคำอ้างนะครับ ก็จะมีนะความช่วยเหลือหลั่งไหลเข้ามาแต่ไม่ได้แปลว่าถ้าเราไม่สนับสนุนกลุ่มนี้แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้พี่น้องทำเลยครับอันไหนก็ตามที่เป็นการล้มล้างอำนาจเผด็จการล้มล้างความศักดิ์สิทธิ์งมงายที่มันไม่เป็นจริงนะครับล้มล้างกลไกอำนาจของผู้ที่ใช้อำนาจอย่างผิดกฎหมายนะครับล้มล้างอำนาจของเผด็จการทหารแล้วก็สร้างกลไกเครือข่ายนะครับพลังในการที่จะสร้างสิ่งที่ดีกดสิ่งชั่วให้มันหายไปแล้วก็สามารถจะสถาปนาอำนาจของประชาชนสูงสุด นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราต้องทำทุกคนนะนึกดูว่าทำอะไรได้วันนี้อย่าคิดแต่เชียร์คนโอ้ดีแล้วโอ้ยความหวังมาแล้วนะครับท่านต้องส่องกระจกแล้วมองว่าตัวเองนั่นแหละคือความหวังของชาติของบ้านเมือง สิ่งที่ท่านทำร่วมกันคนละเล็กคนละน้อยนั่นแหละนะครับจะเป็นผลลัพธ์รวมที่ทำให้เกิดผลสำเร็จได้ เป้าหมายเรารู้ร่วมกันว่าต้องทำลายเผด็จการทำลายกลไกอำนาจ ตัวบุคลากรแล้วก็วัฒนธรรมนะครับเครือข่ายกฎหมายต่างๆนะครับที่มันมีอยู่ปัจจุบันนี้ เสร็จแล้วก็ต้องสถาปนานะครับอำนาจของประชาชนเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ของประชาชนสร้างกลไกอำนาจวาดฝันของประเทศได้ตามใจของประชาชนแต่ทำไม่ได้ถ้าเกิดเราเอาชนะทหารที่ครองเมืองอยู่นี้ไม่ได้ชนะความงมงายชนะการหลอกลวงและการหลอกใช้ประชาชนที่ทำอยู่ในทุกวันนี้นะครับวันนี้ยังมีประชาชนที่ไม่เข้าใจแนวทางประชาชนที่เรามาต่อสู้ก็ยังมองเป็นทาสทักษิณ มองว่าเป็นนักการเมืองที่เลวร้ายแต่พวกเราต้องยืนยันว่าพวกเราคือราษฎรตัวจริงเป็นเจ้าของอำนาจตัวจริงและลุกขึ้นมาไม่ใช่เพราะใครมาสั่งวันนี้ยิ่งลักษณ์ทักษิณนะครับอยู่ในสภาพที่ถูกเขาเอาปืนจ่อคอหอยสู้อะไรทำอะไรไม่ได้เรียกว่าเสื่อมสภาพโดยไกลๆก็ได้นะครับในเชิงบนดินที่เห็นกันอยู่เนี่ยชัดเจนมากว่า นะครับคุณทักษิณไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเลยนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็ทำตัวเป็นเด็กดีนะครับเพื่อจะได้รับความเมตตาสงสารในเรื่องคดีความอะไรต่างๆนะครับแล้วก็รวมทั้งคนที่รับคำสั่งนะครับ คนที่เคลื่อนไหวภายใต้การออกคำสั่ง หรือนะเป็นการสนับสนุนกันนะครับได้รับการสนับสนุน นะ จากทางเพื่อไทยก็จะอยู่ในกรอบเดียวกันก็คือขยับไม่ได้ว่าถ้าเกิดหัวโดนนะครับล็อกไว้แล้วนะครับส่วนตัวส่วน หางก็คงจะขยับไม่ได้นะครับ แต่นั่นก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของขบวนต่อสู้ทั้งหมดเรารอให้เขานะครับได้รู้ตัวแล้วก็พ้นจากบ่วงอันตรายแล้วถ้าเขาสำนึกได้เขามาช่วยพวกเราก็จะกลายเป็นพลังในการต่อสู้วันนี้เราต้องการกำลังของทุกฝ่ายมาร่วมกันต่อสู้นะครับ ขบวนการเสรีไทยไม่รังเกียจคุณจะเป็น นะแบบไหนนะคุณจะเคยทำอะไรมาแต่ถ้าคุณสู้เพื่อล้มล้างอำนาจเผด็จการ นะครับแล้วก็รู้ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนแล้วก็ <coughs> ช่วยกันทำลายล้างนะครับ ล้ม ระบอบปัจจุบันนี้ลงไปเสร็จแล้วก็ นะกลับมาสร้าง ระบอบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยในหลักการที่เรานะพูดตามหลักสากลเรื่องของการ นะที่ผมพูดมาเมื่อกี้หลักประชาธิปไตยด้วยที่มันสมบูรณ์ไม่ใช่ตอแหลอ้างหลักการข้อเดียวนะครับ ว่ารัฐบาลชั่วรัฐบาลเลวเป็นเผด็จการรัฐสภาเสร็จแล้วก็นะครับไปตัดหลักการทั้งหมดของประชาธิปไตยนะครับ ไม่เราก็ไม่ควรจะไปตกหลุมตรงนั้น แล้วขณะเดียวกันนะครับก็ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของโลกที่พัฒนาแล้วเขาไม่มีการหมอบกราบเป็นฝุ่นใต้ตีนหรือว่ายกให้ใครเหนือใครมนุษย์ทุกคนมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันมีสิทธิที่ได้รับการประกันตั้งแต่เกิดเท่ากันเพราะฉะนั้นเนี่ย นะก็ไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะต้องไปนะครับ มีอะไรที่เป็นพิเศษมีการแบ่งชนชั้นนะครับทุกคนเสมอภาคนะครับภายใต้กฎหมายทุกคนมีเสรีภาพที่ได้รับการประกันนะครับไม่มีใครเอาใครไปเป็นทาสไม่มีใครถูกทำลายทำร้ายข่มขู่นะครับนะผิดหลักสากลผิดหลักกฎหมายซึ่งจริงๆกฎหมายไทยเรามันก็มีอยู่บ้างนะครับตั้งแต่ว่าเมื่ออ้างความจงรักภักดีซะแล้วเลือกข้างซะแล้วมีผู้อำนาจเส้นใหญ่อยู่ซะแล้วนะครับกปปส.ก็ทำอะไรได้ตามใจนะครับทำอะไรไม่ผิดแต่ว่าพอไปอยู่ในโลกพัฒนาแล้วกรณีของดีเจเคนที่อังกฤษเราก็ได้เห็นแล้วว่าโลกที่พัฒนาแล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกชัดเจนเขารังเกียจสิ่งที่เป็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ คุณอาจจะหลอกคนไทยบางส่วนได้ คุณอาจจะกดหัวคนที่ไม่เห็นด้วยไม่ให้สามารถลุกขึ้นมาได้คุณจะไล่คนบางคนที่หัวแข็งนะครับและคิดจะต่อสู้ให้ออกจากประเทศไทยนะครับต้องไปเร่ร่อนอยู่ต่างประเทศแต่คุณไม่สามารถหลอกชาวโลกได้และวันนี้เขากำลังชี้เป้ามาที่ประเทศไทยเขาไม่ยอมรับนะครับ ต้องขอบคุณมิตรประเทศนะครับหลายๆประเทศที่ท่านได้แสดงเจตจำนงที่ เป็นคุณอย่างยิ่งนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วกระแสโมเมนตัมตรงนี้นะครับองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยก็ควรจะได้หยิบยกเอาไปใช้แล้วก็ใช้ประโยชน์แต่ว่าอย่าไปหวังนะครับองค์กรว่าองค์กรเนี้ยเพิ่งตั้งขึ้นมาใหม่จะทำอะไรได้หมด นะครับเท่าที่ดูก็ยังต้องน่าจะต้องคิดอะไรอีกมากมายนะครับแล้วก็ยังต้องอาศัยกำลังคนอีกมาก นะครับแล้วไอ้ที่หลบรอดมาอยู่ต่างประเทศมันจะมีสักกี่คนนะครับ เมื่อเป็นดังนั้นเนี่ยพี่น้องก็ต้องช่วยกันนะครับ มีอะไรที่ช่วยกันได้ไม่จำเป็นต้องให้เขาสั่งนะครับคิดได้คิดเลยในกรอบ6ข้อที่เขาเขียนกันออกมานั่นนะเขาอาจจะเขียนได้ไม่สะใจเท่าที่นะถ้าผมเขียนเนี่ยนะผมอยู่ข้างนอกไม่เป็นองค์กรนั้นเนี่ย ก็เขียนได้ตามใจนะครับ นะครับเพียงแต่ว่าภาษาในเชิงการเมืองนั้นไม่จำเป็นต้องพูดอะไรที่มันไม่จำเป็นต้องพูดกันเองมันก็นะ มันแต่ว่าพวกเราประชาชนเนี่ยเราไม่ต้องคือเนื่องจากเสรีไทยไม่ใช่ไปจดทะเบียนเป็นสมาชิกหรือว่าจะต้องนะครับ ทำตามกฎกติกามีระเบียบต้องพูดนั่นได้พูดนี่ได้พูดตรงโน้นไม่ได้ไม่ใช่ นะครับพี่น้องที่เป็นเสรีไทยเห็นด้วยกับกระบวนการนี้เห็นด้วยกับเจตจำนงของเขาเห็นด้วยกับกิจกรรมที่เขาคิดหรือแคมเปญมาเราก็ช่วยกันครับ แต่ว่าเราเป็นเสรีชนเป็นเสรีไทยตัวจริงที่สามารถจะทำได้โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกด้วยซ้ำหรือจะตั้งกลุ่มของตัวเองนะครับจะเรียกกลุ่มชื่ออะไรก็ได้แต่ถ้าพี่น้องนะตอบโจทย์เรื่องของปัญหาบ้านเมืองนะครับ ล้มเผด็จการนะครับตามหลัก6ข้อทั้งหมดนะครับและสถาปนาสิ่งดีงามนั้น เราก็เป็นเสรีไทยร่วมขบวนด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับผมปรารณาตัวเองในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับเราไม่หวังยศหวังตำแหน่งเราไม่จำเป็นจะต้องปรากฏหน้าตาที่ไหนนะครับแต่ว่าถ้ามีอะไรที่เราช่วยกันได้เราช่วยเต็มที่นะครับฐานะประชาชน นะ ถึงจะได้ร้องขอได้รับการร้องขอหรือไม่มีการร้องขอนะครับเราสู้เต็มที่นะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ